สี่สิบ ต้นส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแพ็คละยี่สิบ ยี่สิบนะครับเป็นสี่สิบนะครับเก็บตังค์ปลายทางเหมือนเดิมนะครับเราแบ่งส่งให้ได้ทั่วประเทศเลยนะครับต้นพันธุ์นะครับกระจับเขาควายรูปร่างแบบนี้นะครับส่วนฝักกระจับนะครับจะอยู่ใต้น้ำนะครับบริเวณใต้ลำต้นนะครับออกฝักมาเป็นแบบนี้เลยนะครับใครไม่เคยเห็นนะครับฝักกระจับสามารถนะครับเอาไปต้มกินได้นะครับอร่อยด้วยนะครับ ส่วนต้นพันธุ์ที่เราจำหน่ายนะครับก็ไซส์เท่าๆฝ่ามือแบบนี้นะครับ มาดูกันใกล้ๆอีกทีนะครับเอกลักษณ์ของต้นกระจับนะครับที่เคยบอกในทุกๆคลิปเลยนะครับ ขอบใบเนี่ยมันจะเป็นรูปคล้ายๆใบเลื่อยนะครับแบบนี้นิ่มๆนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมเลย แล้วโคนใบจะมีสีน้ำตาลเข้มผสมอยู่นะเห็นปะ นี่น้ำตาลเข้มนะครับ ใบนี้เห็นชัดหน่อยนะครับนี่ ส่วนต้นกระจับนะครับทำไมมันถึงเป็นพืชน้ำที่ขยายพันธุ์ไวนะครับก็เพราะว่า มันแตกนะครับมันจะแตกเขาเรียกว่านอนะครับนอหรือว่าไหล หรือว่าต้นอ่อนต้นกระจับเนี่ยออกบริเวณลำต้นหรือว่าตามข้อเนี่ยเห็นปะอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเกือบทุกต้นเลย ทำให้มันสามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อ่าอันนี้มีฝักกระจับแล้วเห็นปะ ฝักน้อยๆนะครับอ่าเป็นรูปเขาควายนะครับ นี่ไซส์ประมาณนี้นะครับ ไปถึงก็ปลูกได้เลยนะครับแค่จับรากมันจิ้มลงไปในดินใต้น้ำแค่นี้นะครับเสร็จแล้ววิธีปลูกกระจับนะครับ